ช่วยด้วย คุณทัน
ตัวอย่าง
คุณดู
เป็นเป็นตัวอย่างซีรีส์ปีหน้า
อ่าช่วยด้วย ผมโดนมอง
ไม่เป็นไรครับ
คนตรงหน้าผมมอง
ไม่เป็นไรคุณหนู
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวผมพังพี่แป๊บนึงยังไม่เสร็จ
โห มือดำเลยอะมินดา
โอ้โห
หนูเอาอะไรฉีดหัวเนี่ย
โอ้โหอ่ะอย่าอย่าแกล้งกัน ขอแค่นี้มันพังงานยังหล่ออยู่ไหมครับ
รอโอ้โหเหมือนหล่อเหมือนเดิม
ขออนุญาตขัดเวลาสักครู่หนึ่งทุกคนปรบมือให้กับต้าห์อู๋และออฟโรดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อ โอเค อ่าครับ
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนกันสักนิดพี่โอ๊ตนี่คุณคุณจะต้องชมคนบุคคลกลุ่มใหญ่ รู้ไหมว่าตอนต้นชั่วโมงอ่ะพี่โอ๊ตขอความร่วมมือว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยเห็นต้าห์อู๋กับออฟโรดใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าพี่โอ๊ตหนูจะมองเห็นได้ไงอ่ะในเมื่อพี่เอาบาริเคดมากั้น พี่เลยบอกว่าถ้าพี่เอาออก ทุกคนสัญญาว่าจะนั่งให้เรียบร้อย ทุกคนน่ารักเรียบร้อยมาก ปรบมือให้กับตัวเองหน่อย เยี่ยมมาก
ไอ้นี้ไม่ต้องสงสัยครับ เพราะตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบโอ้โหกับแฟนคลับหลายปีมากๆ
ค่ะ
แฟนคลับของพวกเราน่ารักอยู่แล้วครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ย แต่ว่าต้าห์อู๋กับออฟโรดยังอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวต้าห์อู๋กับออฟโรดเนี่ยจะไปดูสินค้ากับพี่โอ๊ตกัน
ใช่ครับ
ทุกคนพี่โอ๊ตขอความร่วมมืออีกหนึ่งรอบหนึ่ง ทุกคนอยู่ที่เดิม ย้ำนะ อยู่ที่เดิม เดี๋ยวพี่โอ๊ตต้าห์อู๋แล้วก็ออฟโรดจะไปเยี่ยมสินค้า ทุกคนดูได้ที่ไหนนะคะ และจอทีวีตามตรงนั้นตรงนี้ ทุกคนสามารถดูได้ ดูใน Facebook ได้ ดูในสตรีมมิ่งของคุณได้ ดูในจอที่เรามีการติดตั้งอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าต้าห์อู๋จะเลือกสินค้าหรือชิ้นบางชิ้น ไว้แทนใจให้ออฟโรดเขาจะซื้ออะไรให้กัน อยากรู้ไหมคะ อยากรู้บางคนบอกไม่อยากอ่ะ อ้อนเขาหน่อยสิออฟโรดอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
อ่าเดี๋ยวผมผมว่าทุกคนชอบความเซอร์ไพรส์เดี๋ยวผมไปไปหามาให้ดูว่าผมจะซื้ออะไรให้ เดี๋ยวลองเดาดูนะครับ โอเคปะอ่ายังไม่ต้องไปไหนนะครับ อยู่ในไลฟ์กันนะครับ พวกเราทั้งสองคนยังอยู่กันตรงนี้ แต่ผมว่าทุกคนก็คงไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนอยู่ในนี้ครับ ใช่อยู่ในนี้ ตรงไหน
ช่างตอบช่างอ้อนจริงๆ
ไม่เห็นมีเลยขอดูใกล้ๆหน่อย
อ๋อน่ารักอ่ะอาต้าห์อู๋อยากจะให้ฝากถึงทุกคนที่กำลังชมไลฟ์อยู่ว่าสามารถติดตามงานโชว์พาวได้ตลอดจนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมเลยนะคะ
ใช่ครับวันนี้ก็เป็นแค่วันแรกๆนะครับยังมีงานจัดขึ้นตลอดจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ถ้าใครเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยพวกเราเดินไปดู Product แล้วอยากจะมาซื้อบ้างก็มาได้ที่ EMSPHERE นะฮะ Good for the people who now watching in on live. If you are influencers,
เอฟ ซี คุณมาจากรัสเซียนะนี่นี่นี่
for sure we I know this is not the first time that we met, right?
แต่เขาพูดไทยได้ น่ารักมาก
Oh
พูดไทยได้
oh cheers ตอนนี้มีเราแบบ there's many international fan
ค่ะ
and 有中国人
อ่า เอาพูดทุกชาติเลยพูดทุกชาตินี่ดิ
อะไรนะฮะ
พูดทุกชาติเลยพูดได้กี่ภาษา
ยิเอ่อเอ่อก็คือคือตอนคืนนี้ที่ว่า ยากแล้ว
ผมว่าไปกันต่อดีกว่านะครับ
เอาเป็นว่าช่วยๆกันแปลนะฮะ
อ่าช่วยกันแปล
คือถ้าสนใจเนี่ย แล้วก็สามารถมาได้ที่ EMSPHERE
อ่า
ก็จัดถึงวันที่ ยี่สิบสามเลย
ใช่
So this event will
เอาเราช่วยหน่อยช่วยหน่อย
will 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 อะไร
วิวอะไร
will 有有到二十三号
แล้วใครจะพูดภาษาจีนเหมือนต้าอู่เก่งขนาดนี้เขาเก่งไหมคะ เอาปรบมือให้ต้าอู่กับออฟโรดหน่อยสิ ทุกคนเดี๋ยวเราไปไลฟ์กันสามคนนะ อย่าเพิ่งไปเพราะว่าทีมงานบอกว่าเราจะกลับมาเซลฟี่ด้วยกันทุกคนอยากเซลฟี่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ต้าอู่กับออฟโรดเตรียมตัวสักครู่หนึ่งนะคะเอาปรบมือกับต้าอู่และออฟโรดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะคะ
ขอบคุณนะครับ